ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันอย่างกว้างขวางว่า Extra Virgin Olive Oil นั้นมันเป็น superfood มันช่วยชะลอวัย ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันการอักเสบในระดับเซลล์ หมายความว่ามันสามารถลดโอกาสเกิดเซลล์มะเร็งได้ ช่วยอาการของคนที่เป็นเบาหวานประเภท 2 ช่วยให้อิ่มทน ก็หมายความว่ามันสามารถช่วยลดความอ้วนได้ด้วย ช่วยให้ถ่ายท้อง และอุดมไปด้วย Anti- oxidants Vit. E Vit. K เป็นน้ำมันแบบไม่อิ่มตัว ชนิดโมเลกุลเดี่ยวมากถึง 73% ถ้าเกิดคุณได้ของแท้นะครับ แม้ว่าเดือนหนึ่งผมจะกิน 25 มื้อ ทุกมื้อที่ผมกิน ผมจะดื่ม Extra Virgin Olive Oil หรือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเสมอ แต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนกับรังนกแท้ 100% เนี่ย มันมีรังนกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นเอง แล้วมันมีน้ำตาลมากกว่ารังนกเนี่ย 15 เท่า EVOO ที่พบในไทยมักจะชอบลดราคาซื้อ 1 แถม 1 และส่วนมากไม่มี EVOO เลย มีแต่ Olive Oil ที่ไม่ผ่านการสกัดเย็น 30% และผสม canola 70% มันเหมือนกับน้ำผึ้งแท้ 100% ขวดละ 400 บาท แต่วันนี้ลดพิเศษเหลือขวดละ 200 บาท มันไม่มีในโลกแล้วครับ ใครเขาจะเอาน้ำผึ้งแท้มาขายขวดละ 200 คุณต้องคิดสิ ไอ้ EVOO ของแท้เนี่ยนะ ขวดหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,200 ต่อให้ลดราคายังไงก็ตาม จุดอ่อนของคนไทยที่มันมีสิ่งปลอมปนเหล่านี้เข้ามาก็คือคนไทยส่วนมากไม่เคยชิมของแท้ และไม่รู้วิธีพิสูจน์ และผมจะมาบอกวิธีพิสูจน์ที่ท้ายคลิป ลักษณะของ EVOO ที่ดี อันที่ 1 เขาจะบอกแหล่งผลิตว่าเขาผลิตมาจากที่ไหน บอกต้นตอแม้กระทั่งไร่ที่ปลูก ไม่ใช่ประเทศที่ปลูกนะ มีเดือนปีที่ผลิตชัดเจน และไอเดือนปีที่ผลิตเนี่ย มันผลิตกันได้ไม่กี่เดือนหรอก พฤศจิกาธันวามกรา วิธีพิสูจน์เบื้องต้นก็คือคุณเอาไปแช่เย็นที่อุณหภูมิ 4 องศา ก็คือในตู้ธรรมดานี่แหละ คุณจะเห็นเป็นไขประมาณ 1 ใน 4 ถ้ามันเป็นไขน้อยก็แสดงว่ามันผสม canola เยอะ แม้กระทั่งว่ามันเป็นไข 1 ใน 4 คุณก็ยังไว้ใจไม่ได้ว่ามันเป็น EVOO มันอาจจะเป็น OO ก็ได้ ก็คือเป็น Olive Oil ที่ใช้สารเคมีสกัด ถ้าเป็น Extra Virgin เนี่ย มันจะมีรส pepper ที่ปลายเวลาคุณดื่ม และ Extra Virgin หรือว่าสกัดเย็นที่ว่านี้มันใช้เวลานาน แล้วก็ได้น้ำมันน้อย มันทำให้มันมีราคาสูง และมันเป็นของดีของที่ผมอยากจะให้ดื่ม นอกจากนี้ไอ้ของที่ดีมากเนี่ยเขาจะบดแบบโบราณก็คือใช้หินโม่ เขาจะไม่ใช้มอเตอร์ไปปั่นไปตีแบบทำน้ำผลไม้หรือน้ำผัก ไอ้โมเลกุลของจะว่าไปแล้วไอ้การกินผักที่มาจากการหั่นด้วยมีดกับการฉีกด้วยมือคุณค่ามันยังไม่เท่ากันเลยนะ แต่ว่าอันนั้นคือเป็นเรื่องเล็กน้อย อีกข้อหนึ่งก็คือไอ้เจ้าที่มันซีเรียสกับการทำ Extra Virgin Olive Oil จริงๆเนี่ยเขาจะปลูกมะกอกเอง มันเหมือนกับคนทำไวน์ไอ้คนทำไวน์ที่มันรักษาชื่อเสียงเนี่ยมันจะปลูกองุ่นเอง และจะให้ดีมันจะต้องเป็นพันธุ์ใหญ่หน่อย ใช้คนเก็บเพื่อที่จะคัดลูกช้ำออก แต่ถ้าใช้เครื่องจักรเก็บแบบในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะไม่คัดลูกช้ำเขาจะใช้มะกอกพันธุ์เล็กๆ แล้วก็ลูกช้ำมันก็จะอยู่ในนั้น สุดท้ายน้ำมันมะกอกที่ดี ยิ่งใหม่ยิ่งสด อย่ากินน้ำมันมะกอกเก่าเก็บเกิน 2 ปี และที่สำคัญคุณต้องรู้วิธีเก็บด้วยไอการที่ไปตั้งอยู่ในเชลฟ์ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันโดนแสง อายุมันก็จะเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว มันจะต้องเก็บในที่มืด และถ้าเกิดคุณสนใจ Extra Virgin Olive Oil ที่เป็นออร์แกนิกแท้ 100% ไม่เจือปน ใช้หินโม่ ใช้มะกอกลูกใหญ่ และใช้คนเก็บจริงๆ ไม่มีลูกช้ำ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @LoysChoice ตามสไลด์ที่เห็น และผมต้องเรียนว่าไม่รับประกันว่ามีของ มันเหมือนกับน้ำผึ้งป่า คุณคิดว่าคุณจะซื้อน้ำผึ้งป่าได้เดือนไหน คุณต้องรู้สิว่าคนเขาตีผึ้งเนี่ยเขาตีกันเดือนเมษา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้น้ำผึ้งป่าจริงๆ คุณต้องจอง ไม่ใช่ทะลึ่งมาสั่งเดือนสิงหา มันหมดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสั่ง 20 ขวด เขาอาจจะปันให้คุณได้ 2 ขวด เพราะคนอื่นเขาก็สั่งเหมือนกัน เหมือนกับน้ำผึ้งป่าเลย แต่ถ้าเกิดคุณสั่งธันวามกราอย่างเงี้ยคุณสามารถสั่งได้เยอะ เพราะน้ำมันจะเดินทางถึงประเทศไทยประมาณเดือนธันวา ปีหนึ่งเนี่ยมันมีครั้งเดียว เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ